สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับช่องบิ๊กซีมีตังชาแนลนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาวิ่งว่าวให้ท่านผู้ชมดูนะครับ หลังจากที่เราไม่ได้วิ่งว่าวหรือลงคลิปมานานแล้วนะครับ เพราะว่า มีฝนนะครับ ฝนเยอะนะครับ เราก็ไม่ได้ลงคลิปนะครับ ไปสักพักหนึ่งนะครับนี่ครับ วันนี้ก็จะมาวิ่งว่าวให้ดูนะครับ เพราะว่าถึงฤดูกาลว่าวแล้วนะครับ ก็มีว่าวขึ้นหลายดวงแล้วนะครับ
อากาศเป็นยังไงครับวันนี้
ลม แรงครับแต่ ยังไม่เข้า ฤดูว่าวเต็มที่นะครับ ประมาณ 50% ครับ ตอนนี้ ช่วงนี้ก็ปลายฝนต้นหนาวอยู่นะครับ นี่นะครับ ก็ยังไม่ถึงฤดูว่าวเต็มที่นะครับ แต่ก็มีว่าวขึ้นเยอะมากนะครับ เป็นว่าวของหลายๆคนนะครับ ทั้งอีกบทั้งจุฬานะครับ
ว่าวสองห้องนะครับ
สถานที่ก็ยังไม่มีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าคนเพิ่งเริ่มเกี่ยวข้าวกันนะครับ ยังเกี่ยวไม่หมดทุก นานะครับ เดี๋ยว เราจะไปลองว่าวของเราดูนะครับ ว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้นหรือยังไงไปรับชมกันต่อครับ Let's go นะครับนี่คือสถานที่วิ่งของเรานะครับ แค่นี้ก็ขึ้นแล้วมั้ง มาช่วยหน่อย เร็วๆ เป้าเอียง อันนี้เทสที่หนึ่งนะครับ ก็ว่าก็น่าจะเจอลมแรงไปหน่อยนะครับ ต้องปรับใหม่เลย ยังไม่รู้อาการ ว่าจะปล่อยเชือกนี้ก็น่า
พูด
นี่นะครับ ก็ขึ้นอยู่นะครับเฮ้ยเฮ้ยชันเกิน เฮ้ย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  ปล่อยเชือกปล่อยเชือกเลย อุ้ยชันเกินไปไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอาการเป็นยังไงวะ เอียงซ้ายอะ นี่นะครับก็ขึ้นแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ช่องบิ๊กซีมีตังชาแนลด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ บ๊ายบาย